สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะพามาดู ต้นลูกแพรของเรานะคะ ต้นลูกแพรของเราก็คือเขากำลังออกลูก ซึ่งลูกของเขาก็จะมีหลายรุ่นนะคะ มีทั้งรุ่นที่ โตขนาดนี้แล้ว แล้วก็ รุ่นเล็กๆแบบนี้ รุ่นเล็กๆแบบนี้เจอปัญหาค่ะทุกคน เพราะว่าเมื่อวานนี้ฝนตกลมแรง แล้วก็อุณหภูมิลดลงมาที่ 7 องศา ช้ำหมดเลยค่ะทุกคน ช้ำหมดเลย ดูช้ำหมดเลยค่ะ ลูกเล็กๆประมาณนี้ ช้ำหมดเลย หนาว เดี๋ยวนะคะ นี่ค่ะ ลูกเล็กๆประมาณนี้จะช้ำ และอาจจะไม่ได้กินนะคะ แต่ลูกใหญ่แบบนี้แล้วก็รอด นี่ค่ะ อันนี้ก็คือลูกที่มันเพิ่งออกมาทีหลัง ก็คือไปแล้ว เนี่ยมีช้ำแล้ว แต่ถ้าลูกโตขนาดนี้ก็ปลอดภัยค่ะ ถ้ามันไม่หนาวมาอีกนะ ก็น่าจะปลอดภัยนะคะทุกคน นี่อันนี้น่าจะปลอดภัยนะคะ เพราะว่าเริ่มโตแล้ว เนี่ย ประมาณนี้น่าจะปลอดภัย แต่อันเล็กๆพวกเนี้ย ที่เป็นที่ออกทีหลังเนี่ย อาจจะไม่รอดนะคะ อาจจะร่วงหมด ด้วยความเย็น เนี่ย อันเล็กๆเนี่ย น่าจะไม่รอดนะคะ เพราะว่าอุณหภูมิลงมาที่ 7นี่ถือว่า ต่ำมากสำหรับผลไม้พวกเนี้ย ทำไงได้นะคะ ทุกคนมันก็เป็นเรื่องของธรรมชาติค่ะ เราไม่สามารถที่จะห้ามไม่ให้เกิดขึ้นได้ ใช่ไหม แล้วแต่ธรรมชาติค่ะทุกคนเราไม่สามารถ ไปกำหนดได้นะคะสำหรับที่เนี่ย บทมันจะหนาวมันก็หนาว อากาศเปลี่ยนแปลงได้เสมอ ถ้าลูกใหญ่อย่างนี้แล้วนะคะ เห็นไหม ลูกใหญ่แบบนี้แล้วไม่เป็นไร แต่อันเล็กๆแบบเนี้ยช้ำหมดเลยเห็นไหม ช้ำเป็นสีดำละ นี่ ช้ำเป็นสีดำๆหมดเลย ก็อาจจะได้ทานอยู่ ครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งหนึ่งก็ อาจจะร่วงต้องรอลุ้นนะคะ หรือถ้าไม่ร่วงก็อาจจะเป็นลูกเพที่ไม่ค่อยสมบูรณ์อะประมาณนั้นอะ นี่ ช้ำหมดเลย ส่วนสตรอเบอรี่ของเรา ไม่เป็นไรนะคะสตรอเบอรี่โอเค ไม่มีผล เพราะว่าสตรอเบอรี่ลูกเริ่มจะใหญ่แล้วสตรอเบอรี่ไม่ได้รับผลกระทบค่ะ ได้กินอยู่ได้กินอยู่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาดู ราสเบอร์รี่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเขายังไม่ได้บาน มากเท่าไหร่ กำลังเริ่มบาน ถ้าลูกใหญ่แล้วก็ไม่เป็นไรนะคะทุกคน แต่ลูกเล็กๆแบบนี้ดู มันช้ำอ่ะ นะคะ ลูกเล็กๆแบบนี้มันช้ำแล้วค่ะทุกคน นี่ ลูกเล็กๆแบบนี้มันช้ำ น่าจะไม่ได้กินนะคะแบบนี้ ถ้าใหญ่แบบนี้แล้วไม่เป็นไร อันเล็กๆเพิ่งออกเนี่ย เพิ่งออกเนี่ยไม่ได้กิน ไม่ได้กินแน่นอนค่ะทุกคน ที่ออกมาใหญ่ๆแบบนี้แล้วก็รอด นี่ค่ะเล็กๆแบบเนี้ย นี่ค่ะเล็กๆแบบนี้ช้ำหมดเลย ดู แล้วต้นนี้เป็นเชอรี่จัมโบ้ด้วยนะคะเพื่อนๆ มันจะออกมาทีหลังเพื่อน ออกดอกทีหลังแล้วก็เป็นผลทีหลัง ดูสิ และผลเล็กๆเขาก็ค่อนข้างเยอะ ช้ำหมดเลย เพราะว่าอากาศอุณหภูมิลดลงนะคะทุกคน เมื่อคืนนี้ ลงมาที่ 7 องศา ซึ่งมันก็หนาวเกินไปสำหรับผลไม้พวกนี้ แต่ถ้าลูกใหญ่แล้ว ลูกโตแบบนี้แล้วก็ไม่มีผลนะคะ แต่ถ้าเล็กๆแบบนี้เนี่ยช้ำแล้วค่ะดำหมดเลย เดี๋ยวมาลุ้นนะคะว่ามันจะเหลือเท่าไหร่ เสียหายไปครึ่งหนึ่งค่ะทุกคน เดี๋ยวมาดูเชอรี่ต้นนี้ เชอรี่ต้นนี้จะออกลูกก่อนก็ ถ้าลูกใหญ่อันนี้แล้วก็ไม่เป็นไรแต่จะเป็นไอ้ต้นไอ้ลูกเล็กๆที่มันเพิ่งออกมาใหม่นี้ น่าจะร่วง โอ้ยเสียดาย ดูช้ำเลยค่ะทุกคน อันลูกเล็กที่ออกมาทีหลังเนี่ยไม่รอดค่ะ ร่วงแน่นอน แต่ลูก โตๆแบบนี้แล้วก็ปลอดภัยค่ะ ลูกโตๆปลอดภัย นี่อันนี้โตอันนี้เล็กๆเนี้ย เล็กๆแบบเนี้ยไม่รอดค่ะเดี๋ยวก็ร่วง เพราะว่าอากาศ ลดลง 7 องศาค่ะทุกคน 7 องศานี่คือ หนาวเกินไปสำหรับผลไม้พวกนี้ แต่อันนี้โตแล้วอันนี้รอด โอเค ก็วันนี้ก็มีมาฝากเพื่อนๆประมาณนี้นะคะ เป็นเขาเรียกอะไรเหตุการณ์ฉุกเฉินค่ะทุกคน <laughs> ฝนตกเมื่อวานแล้วก็อากาศ ลดลงไปเหลือที่7องศา ซึ่งมันน้อยมาก แล้วก็มันไม่เหมาะกับ ต้นผลไม้พวกนี้นะคะ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันอีกทีนะคะว่าเราจะเหลือผลผลิตแค่ไหน ไปถามผู้รู้มาแล้วนะคะทุกคนเขาบอกว่าที่ผลไม้ของเราช้ำเกิดจากลมพัดแรงเกินไปมันก็เลยช้ำค่ะทุกคน ไม่เกี่ยวกับอุณหภูมิ7องศานะคะเพราะว่า7องศาไม่สามารถทำให้มันช้ำได้ นอกจากอุณหภูมิติดลบมันถึงจะช้ำได้ค่ะทุกคน แต่เราคิดว่ามันน่าจะมีส่วนนะคะทุกคนโอเคมันอาจจะไม่มีผลกระทบกับ ลูกใหญ่แบบนี้ แต่ถ้าลูกเล็กๆแบบนี้มันมีผลแน่นอนอย่างเช่นเชอรี่ที่มันเพิ่งออกมาใหม่ๆอ่ะ อุณหภูมิ7องศาถือว่าเย็นเกินไปสำหรับเขานะคะ แต่ถ้ามันโตขึ้นมาหน่อยแล้วเท่านิ้วก้อยแล้วก็อาจจะไม่เป็นไรแต่อันนี้ก็อาจจะเกิดจากลมพัดแรงนะคะ ลมพัดแรงด้วยอุณหภูมิที่ เย็นลงด้วยก็จะมีผลกับ ผลไม้ลูกเล็กๆที่มันเพิ่งออกมานะคะทุกคนเราคิดว่าอย่างนั้นนะ เดี๋ยวเราก็มาลุ้นกันอีกทีนะคะเพราะว่า เช็คจากอุณหภูมิแล้ว หลังจากเนี้ยทั้งอาทิตย์เลยอุณหภูมิจะลดลงเรื่อยๆ แล้วก็จะลงไปจนถึง1องศาเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าถ้าอุณหภูมิ1องศาเนี่ย ผลไม้ของเราจะสามารถอยู่รอดปลอดภัยไหมทุกคนมาช่วยเป็นกำลังใจให้กับ Pia Pattaravade ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกการรับชมและติดตามนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ